สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆ นักเรียนพยาบาลและนักเรียนผู้ช่วยพยาบาลค่ะ วันนี้พี่ๆ จากชมรมนักเรียนพยาบาลสร้างสังคมไทยปลอดบุหรี่ มาเชิญชวนน้องๆ มาอยู่ชมรมเดียวกันค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษาชมรม พันเอกหญิงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พันนี ปานเทวัญ พันโทหญิงสวนี ทวีวานิช พันตรีหญิงผู้ช่วยศาสตราจารย์ญาดา นุ้ยเลิศ ประธานชมรม พี่นักเรียนพยาบาลอารยาพร พิมพ์ภักดี ชั้นปีที่ 3 พี่อาออมค่ะ รองประธานชมรม พี่นักเรียนพยาบาลพลิศรเพชรกูล พี่เกตค่ะ เลขานุการชมรม นักเรียนพยาบาลปัญญาดาสุวรรณราช พี่เนิร์ดค่ะ เหรัญญิกชมรม พี่สุชยาภาคพร พี่หมิวค่ะ สมาชิกชมรมชั้นปีที่ 3 พี่ฟิล์มหนึ่ง พี่เคส สมาชิกชมรมชั้นปีที่ 4 พี่ยัวไมาย พี่ใบแพร พี่ลิลลี่ พี่ไอ พี่ผิงปิง พี่ไมเดย์ พี่บังเอิญ พี่กวนอิม สมาชิกชมรมชั้นปีที่ 2 พี่ก้ามปู พี่จูลี่ พี่แตงกวา พี่ไบเบล พี่ลูกนก พี่อาเทียน พี่เจด วัตถุประสงค์ชมรม เพื่อพัฒนาสมาชิก สร้างแกนนำนักเรียนพยาบาลในการเป็นผู้นำรณรงค์ต่อต้านบุหรี่และยาสูบ เพื่อสร้างเสริมความรู้และความเข้าใจนักเรียนพยาบาลวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกเกี่ยวกับบุหรี่อย่างครอบคลุม และสามารถนำมาต่อยอดในบทบาทพยาบาลทหารบก สามารถเผยแพร่ความรู้และได้ฝึกปฏิบัติการพูดต่อหน้ากลุ่มคนอันเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้นักเรียนพยาบาลวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก มีความกล้าแสดงออกอันเหมาะสม กิจกรรมชมรม
กิจกรรมสานหัวใจห่างไกลภัยบุหรี่ เป็นกิจกรรมที่จัดให้กับพี่ๆ พลทหาร มีทั้งการให้ความรู้เรื่องพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้า พื้นที่ห้ามสูบบุหรี่ คำแนะนำในการเลิกบุหรี่ และยังมีกิจกรรมเล่นเกมตอบคำถาม เพื่อสร้างจิตสำนึกให้เลิกบุหรี่อย่างถาวร และยังเป็นการทบทวนความรู้ไปในตัวอีกด้วยค่ะ
กิจกรรมเยาวชนรุ่นใหม่ห่างไกลบุหรี่ ให้ความรู้เยาวชน ร่วมกับชมรมพัฒนาสังคม ปลูกฝังเยาวชนให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับบุหรี่และยาเสพติด สร้างแกนนำต้านบุหรี่ที่เข้มแข็ง ป้องกันนักสูบรายใหม่
กิจกรรม R แทน Non Smoking เป็นกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับบุหรี่ โทษของบุหรี่ และผลกระทบของการสูบบุหรี่ แก่บุคลากร นักเรียนพยาบาล และนักเรียนผู้ช่วยพยาบาล ในวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก โดยเราจะให้ความรู้ในตอนเช้าของทุกสัปดาห์ ช่วงเข้าแถวฟังอบรมค่ะ
แล้วเจอกันนะคะน้องๆ พี่ๆ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย